โอเคนะ ฝั่งนี้เละแน่นอน นี่เป่าอย่างนี้นะครับ รั่วเหมือนกันเห็นไหมครับ ฝาสูบ 1JZ นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองเช็ควาล์วรั่วกันว่าวาล์วไหนรั่วบ้าง ก็ อย่างที่ทราบนะฮะ สูบ 6 วาล์วแตก อันเนี้ย เละแน่นอน สูบนี้ไม่ต้องห่วง จะเรียงจากอันนี้สูบ1นะครับ 1คือขวา 1 2 3 4 5 6 นะครับ เดี๋ยวลอง6ก่อน อันที่วาล์วแตกเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเติมน้ำนะ โอเคนะ ฝั่งนี้เละแน่นอน สูบ5ครับ เราจะเริ่มจากไอเสียก่อนนะครับ ฝั่งนี้คือไอเสีย เติมเข้าไป ถ้าเติมจากฝั่งท่อเนี่ยแล้วไหลเนี่ยแปลว่ามันรั่วเยอะนะครับ ก็ ที่เหลือก็ยังดูไม่รั่วนะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งครับ เราก็ต้องเอาลมฉีดอัดเข้าไป แล้วก็ดูฟองอากาศว่า มันจะรั่วไหม เดี๋ยวผมไปเอาลมก่อน เอาละครับ ก็ผมได้ปืนลมมาแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาลองที่สูบ5เลย เดี๋ยวผมจะอัดลมเข้าไปนะ สูบ5ดูไม่รั่วนะครับ สูบ5ไม่รั่ว สูบ4สูบ3สูบ2ถ้ารั่วจะเป็นอย่างนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ฟองอากาศจะขึ้นเลย ถ้าเราเป่าเห็นไหมครับ นี่เป่าอย่างนี้นะครับ รั่วแน่ถ้าตรงนี้นะ ดูอีกตัวหนึ่ง อ๋อน่าจะรั่วเหมือนกันนะ รั่วเหมือนกันครับตัวนี้ก็รั่ว เห็นไหมครับ อันนี้คือสูบ2นะไอเสียสูบ2มาดูสูบ1ก็รั่วเหมือนกันครับ รั่ว1ตัว รั่วตัวขวานะครับ ตัวนี้ดูเหมือนจะไม่รั่ว ตัวขวา รั่ว เห็นไหมครับ ก็ วาล์วไอเสียรั่วเยอะพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวต้องมาเช็ควาล์ว ID ต่อ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเช็ควาล์ว ID กันต่อนะฮะ ด้านซ้ายคือสูบ1นะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันที่สูบ1ก่อน ผมเติมน้ำไว้ครบทุกสูบแล้ว ยกเว้นสูบ3นะ สูบ3อันนี้เติมเต็มเหมือนกัน แต่ยุบไปแล้ว น้ำวาล์วรั่วเยอะครับ ไม่วาล์วก็ฝาเลยแหละ โอเค เดี๋ยวเช็คสูบ1ก่อน รั่วเหมือนกันเห็นไหมครับ สูบ2ครับ ก็มีรั่วนิดหน่อยนะครับ สูบ3ผมเติมน้ำเต็มแล้วหายไปแล้ว เดี๋ยวเติมน้ำใหม่ เดี๋ยวดูนะฮะ น้ำล้นๆเลย แป๊บเดียวยุบไปเลย ยุบแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเอาลมเป่าเช็คดู ประมาณนี้นะ โอเคสูบ3ก็รั่วนะฮะต่อไปก็สูบ4สูบ4ก็รั่วนะครับ โอเคต่อไปเดี๋ยวสูบ5เดี๋ยวขอให้ลมมันแรงกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง ก่อนที่เราจะไปเช็คสูบ5นะเดี๋ยวมาดูสูบ1อีกแป๊บหนึ่งน้ำหยดเลย อันนี้คือยังไม่ได้เอาลมเป่านะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คืออาการวาล์วรั่วแบบง่ายๆเลยเวลาเราเช็คเติมน้ำเข้าไปก่อนเลยยังไม่ต้องเอาลมอัดสวนนะ ถ้าน้ำหยดนี่ก็ใช้ได้แล้วไม่ต้องไปถึงเบนซินนะครับเอาแค่น้ำเปล่าก่อนนะครับ ถ้าน้ำเปล่ามันยังหยดเนี่ยเบนซินเนี่ยเอาไม่อยู่แน่ โอเคเดี๋ยวเราไปเช็คสูบ5กันนะครับ สูบ5ก็รั่วนะครับ ลมออกเหมือนกัน แต่มันก็ยังพอขี่ได้นะแต่มันก็เครื่องตัวนี้โทรมมากครับเดี๋ยวดูสูบ6กันต่อ ID สูบ6ก็ยังรั่วนะฮะ ID สูบ6ก็ยังรั่วนะแถมไอเสียวาล์วบิ่นไปด้วย ก็เครื่องตัวนี้อาการหนักมากนะเพราะ วาล์วรั่วเกือบทุกสูบเลย ไอสูบที่ยังใช้ได้ก็คือมันก็ไม่สมบูรณ์นะฮะกำลังอัดมันก็ไม่เยอะ ก็จะคุ้มค่าซ่อมหรือเปล่ายังไม่รู้เดี๋ยว รอเช็คราคาซ่อมก่อน